ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาใน สายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย โดยเฉพาะใน การเตรียมตัวสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ในตำแหน่งนักบริหารงานการคลังในรอบนี้ซึ่งใช้วิธีการในการสรรหาก็คือการสอบคัดเลือก การสอบคัดเลือกก็คือการสอบในความรู้ความสามารถ ทั่วไปซึ่งตามประกาศขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าในการสอบหัวหน้าฝ่ายในรอบนี้เนี่ย จะมีอยู่เพียงแค่เก้าหัวข้อ ซึ่งจำนวนหัวข้อเนี่ยถือว่า น้อยลง กว่าการสอบในรอบก่อนหน้า ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งต้องการที่จะให้ท่านเข้าสู่ระบบของการเป็นผู้ผ่านการสรรหาได้ ง่ายขึ้นก็มีขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบน้อยลง หนึ่งในนั้นนะครับสิ่งที่หลายคนกังวลก็คือในหัวข้อที่เป็นหัวข้อที่เก้าครับ ความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครเข้ารับการสรรหา ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ทุกหัวหน้าฝ่ายครับ ที่จะมีขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ในการออกข้อสอบเนี่ยเหมือนกัน ก็คือ ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำแผนปฏิบัติการและก็แผนยุทธศาสตร์ หัวข้อที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องของระบบของการจัดองค์กร หัวข้อที่เป็น ความรู้เรื่องของการพัฒนาบุคลากรหัวข้อที่เกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกและผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมพื้นที่ ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศความรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการหัวข้อที่หนึ่งถึงแปดเนี่ยทุกตำแหน่งสอบเหมือนกัน ต่างที่ความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่สมัครสอบ ซึ่งใน ความรู้ในตำแหน่งที่สมัครสอบเนี่ยนะครับ หลายคนครับก็มีความกังวลครับ ว่า จะต้องไปทำความเข้าใจ อย่างไร ซึ่งในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับในเรื่องของความรู้ ในตำแหน่งที่สมัครสอบเนี่ยในในรายนี้ พี่วุฒิเพื่อนจะมาเจาะลึกในเรื่องของตำแหน่ง ผู้อำนวยการตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงิน นะครับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินเนี่ยซึ่งในในในกลุ่มของคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ พี่วุฒิเพื่อนได้ส่งแบบทดสอบ ให้ท่านไปฝึกทำละซึ่งเป็นแบบทดสอบ ออนไลน์อย่างที่ถามว่านักบริหารงานการคลังเนี่ยเป็นตำแหน่งประเภทอะไร ระหว่างบริหารท้องถิ่น ทั่วไปบริหารงานคลังหรือว่าอำนวยการท้องถิ่น นี่ซึ่งท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนในเวลานี้นะครับที่พี่วุฒิและเพื่อนกำลังถ่ายทอดสดอยู่ในลิงก์นี้ใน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 ไลฟ์เนี้ยนะครับ ผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเนี่ยก็กำลังทำแบบทดสอบออนไลน์ ทำเสร็จ กดส่ง กดดูคะแนนก็ประเมินความพร้อมของตนเองก่อนก่อนที่จะเข้า การสอบจริงว่าเอ๊ะเราเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับก็เป็นวิธีการที่ทำให้ท่านเกิดความเข้าใจในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ง่ายขึ้น ในความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินการคลังนะครับ เรามาดูตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งว่า ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่น ข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยจะมีอยู่สี่ประเภท สี่ประเภทที่ว่านี้นะครับ หนึ่งก็คือประเภททั่วไป ในประเภททั่วไปนะครับก็เคยถูกนำไป ตั้งเป็นคำถาม ในห้องสอบครับว่าข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอยู่กี่ประเภทอะไรบ้าง นะครับซึ่งเราจะต้อง เข้าใจว่าท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่ สี่ประเภท หนึ่งก็คือประเภททั่วไป สองประเภทวิชาการ สาม ประเภทอำนวยการ เนี่ยหัวหน้าฝ่ายการเงินการคลังเนี่ยเป็นประเภทอำนวยการ แล้วก็ สี่เป็น ประเภทบริหารท้องถิ่น ก็จะมีอยู่สี่ประเภท ซึ่งในลักษณะงาน ในตำแหน่งนี้นะครับ ในสายงานนี้นะครับ ก็จะไป ครอบคลุม ในตำแหน่งต่างๆที่ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับด้านการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการกำหนดนโยบาย การวางแผน การควบคุม การ มอบหมายงาน การตรวจสอบ การประเมินความ รับผิดชอบ การประเมินผล เรื่องของความรับผิดชอบ ในเรื่องของการปฏิบัติงาน ต่อไปครับ ในเรื่องของ การบริหารงานการคลัง ในหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ด้านการคลังด้านการเงินด้านการบัญชี งาน งานจัดเก็บ นะครับรวมไปถึง ในลักษณะงานที่เป็นการรวบรวมข้อมูลในเรื่องของ สถิติ ในเรื่องของการวิเคราะห์งบประมาณ ในเรื่องของพัสดุ ในเรื่องของธุรการ ในเรื่องของการจัดการเรื่องของเงินกู้ในเรื่องของการจัดระบบงาน ในเรื่องของการบริหารงานบุคคล ในเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับการเบิกจ่าย ในเรื่องของการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการเสนอแนะแล้วก็การให้คำปรึกษาแนะนำการทำความเห็นการสรุปรายงานการดำเนินการที่เกี่ยวกับการอนุญาต ที่เป็นอำนาจหน้าที่ของ ของหน่วยงานคลัง รวมไปถึงการเก็บรักษาทรัพย์สินที่มีค่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ ที่เกี่ยวข้อง ที่ได้รับมอบหมาย อันนี้คือลักษณะงานโดยทั่วไป ซึ่งในลักษณะงานโดยทั่วไปตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเรามาดู หน้าที่รับผิดชอบ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง แก้ไขครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการคลังนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ย ก็จะบอกถึงหน้าที่และก็ความรับผิดชอบ ว่า ท่านจะต้องปฏิบัติงานในฐานะ หัวหน้าหน่วยงาน ระดับกองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็ก หรือ ในฐานะหัวหน้าฝ่าย ที่เป็น ลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ การอำนวยการการสั่งราชการ การมอบหมายกำกับแนะนำตรวจสอบ การประเมินผลงานการตัดสินใจแก้ปัญหาในเรื่องของ การคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบความยากแล้วก็คุณภาพของงานค่อนข้างสูงมาก โดยปกครองผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาจำนวนมากพอสมควร แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ ได้รับมอบหมาย ซึ่งลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่งผู้อำนวยการของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการคลังนะครับ ในลักษณะงานที่ปฏิบัติเนี่ย ก็จะมีอยู่สี่ลักษณะงาน หนึ่งก็คือในเรื่องของ ด้านแผนงาน ด้านแผนงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย การการคลังเนี่ยนะครับ เริ่มตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์ กำหนดวิสัยทัศน์คือกำหนดเป้าหมายในการทำงาน กำหนดภารกิจ ยุทธศาสตร์แล้วก็เป้าหมายแนวทางเรื่องของการคลังเพื่อวางแผน แล้วก็จัดทำแผนงานโครงการ ในการพัฒนาหน่วยงาน นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่เป็นเป็นลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติ ซึ่งในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยเขาก็จะบอกเอาไว้ครับว่า ท่านจะต้องมีความรู้ในลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติ เนี่ยท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบหัวหน้าฝ่ายนะท่านสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับ ไปเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายด้วยกัน สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับเพื่อที่เจอเพื่อนๆที่จะ สอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายด้วยกันในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งตอนนี้พี่กำลังพูดถึงเรื่องของความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่ที่สมัครสอบคือตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการคลัง นะครับ ส่วน ในความรู้ในลักษณะงาน ในด้านที่สอง ของตำแหน่งผู้ในของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการคลังเนี่ยนะครับ ก็จะมี ความรู้ในลักษณะงาน ที่เป็น งานด้านการบริหารงาน ในด้านการบริหารงานเนี่ยนะครับ ในลักษณะงานด้านของการบริหารงานเนี่ยก็จะเป็นความรู้ในลักษณะของการ จัดระบบงาน วิธีการปฏิบัติของ ของหน่วยงาน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่ ในหน่วยงานที่รับผิดชอบ นอกจากนี้นะครับ ยังมี ด้านที่สามครับ ที่เป็น ความรู้ในลักษณะงานที่ท่านต้องมีนะครับก็คือด้านของการจัด ด้านของการบริหารบริหารงานแล้วก็ในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล ก็คือท่านจะต้อง มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบริหารคน คือนอกจากการบริหารงานแล้วเนี่ยท่านต้องมีความเข้าใจในการบริหารคน ก็จะมีการจัดระบบงานแล้วก็อัตรากำลังของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้สอดคล้องกับภารกิจ แล้วก็สอดคล้องกับปริมาณงานแล้วก็งบประมาณ เพื่อให้การปฏิบัติราชการเกิดประสิทธิภาพเกิดความ คุ้มค่า นะครับแล้วก็ในด้านที่สี่ครับ ก็จะเป็น ในด้านของการบริหาร ทรัพยากรแล้วก็งบประมาณ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายการเงินการคลังนะครับท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในลักษณะงานในตำแหน่งที่ท่าน สมัครสอบก็คือท่านสมัครสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินการคลังก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในลักษณะงานของ ของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินการคลัง นะครับก็เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจ ซึ่ง ผู้ที่จะสอบ ในรอบนี้นะครับ นอกจากท่านจะเข้าทำความเข้าใจในในประเด็นตรงนี้แล้วเนี่ย ต้องไป ฝึกฝนเรียนรู้ในการทำข้อสอบนะครับว่าในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับในลักษณะงานเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี้ย ถ้าถามว่านักบริหารงานคลังเป็นตำแหน่งประเภทอะไร ท่านจะต้องตัดสินใจเลือกคำตอบได้ครับว่าในตำแหน่งของ นักบริหารงานคลังเป็นตำแหน่งประเภท อำนวยการ ท้องถิ่น เป็นตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่น เรามีอยู่เรามีอยู่สี่ประเภทใช่ไหมหนึ่งทั่วไปสอง วิชาการสามอำนวยการสี่บริหารนี่ท่านต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบว่า ในตำแหน่งของ หัวหน้าฝ่ายการคลังเนี่ยนะครับ เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่น ซึ่งในในรายละเอียดตรงนี้นะครับที่เป็นความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่หลายคนครับมีความกังวล ว่าเอ๊ะเราไปสืบค้นหาความรู้หาความเข้าใจในการเตรียมตัวสอบ ที่เป็นความรู้ในลักษณะงานเนี่ยอย่างไรนะครับซึ่งในรายนี้ พี่วุฒิเพื่อนแนะนำว่าท่านไปดูตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นะครับนี่คือลักษณะงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นะครับก็จะมีอยู่สี่ลักสี่ลักษณะงาน นะครับส่วนท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิเพื่อนอยู่แล้วนะครับแอดมินส่งให้ท่านในในในกลุ่มไลน์อยู่แล้วนะครับท่านก็ไปสร้างความเข้าใจทำความเข้าใจในในลักษณะงานแล้วก็ไปทำแบบทดสอบเพื่อเกิดความเข้าใจในเรื่องนี้ มากยิ่งขึ้นนะครับครับนี่คือ ในลักษณะงานในตำแหน่งที่ที่สมัครสอบนะครับ ซึ่งท่านที่เรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีตาราง ในการอ่านหนังสือมีตารางในการเตรียมตัวสอบให้ว่าท่านไปตามความเข้าใจตามตามตารางนะครับมีแผนในการอ่านหนังสือมีแผนในการทำความเข้าใจในการเตรียมตัวสอบให้ ท่านไป ทำความเข้าใจในรายละเอียดต่างๆดู ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ว่าในตำแหน่งที่ท่านสมัครสอบเนี่ย เขามีขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบอย่างไร แล้วก็ท่านก็ มา ทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องในแต่ละประเด็นว่า ว่าในการสอบเนี่ยนะครับท่านจะต้อง ทำความเข้าใจในกรอบขอบเขตเนื้อหาอะไรบ้างอย่างไร ทางเลือกหนึ่งนะครับนี่ท่านสามารถที่จะไปดูรายละเอียด ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบตามประกาศในการรับสมัครสอบในรอบนี้ ท่านสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับ กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มรายนี้นะครับในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ย ดู ท่านท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในใน คิว อาร์ Code นี้นะครับในชุดนี้ที่เป็นที่เป็น ที่เป็น ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ในการทดสอบความรู้ความสามารถทั่วไปสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย นะครับท่านดาวน์โหลด ขอบเขตในการออกข้อสอบตรงนี้ในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับรายนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับส่วนคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ย ก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ต่างหากนะครับ ในรายนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะ คนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดต่างหากนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ